ค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาเฉลยเรื่อง สมการเศษส่วนพหุนามกันต่อนะคะสำหรับสมการเศษส่วนพหุนามเนี่ยอย่างที่บอกคือเราจะสังเกตได้ง่ายๆคือถ้าเกิดสมมุติว่าสองฝั่งเนี่ย มันเป็นเศษส่วนพหุนามที่อย่างข้อ11เราจะต้องมีการรวม อย่างฝั่งซ้าย เขามีทั้งหมด2เศษส่วนพหุนามที่บวกกันหนูก็ต้องรวมให้มันเป็นเศษส่วนพหุนามเดียวกัน แล้วค่อยคูณไขว้แต่ข้อ12เนี่ยเราสามารถคูณไขว้ได้เลย อันนี้เราสามารถคูณไขว้ได้เลยเพราะว่าฝั่งซ้ายก็มีเศษส่วนพหุนามตัวเดียวฝั่งขวาก็มีเศษส่วนพหุนามตัวเดียวหนูก็คูณไขว้ได้เลยลูกดังนั้นอันนี้หนูจะได้เป็น 2n ลบ3คูณกับ 3n ลบ2เท่ากับ 2n บวก1คูณกับ 3n บวก2นะคะหนูก็คูณกระจายเข้าไป นี่ คูณกระจายเข้าไปทั้งสอง เราก็จะได้ว่า 2n กับ 3n ได้ 6n กำลัง2 2n อันนี้เป็นลบ 4n 3 3เป็น9ลบ 9n 3 2เป็น6บวก6นะคะเท่ากับ2 3เป็น 6n กำลัง2 2 2เป็น4 1 3ได้ 3n 1 2ได้2อ่ะโอเคเพราะฉะนั้นอันนี้นะคะเราจะเห็นว่า 6n กับ 6n เนี่ย ตัดกันได้ 6n กำลังสองเพราะว่าสองฝั่งพอย้ายข้างมาแล้วมันก็จะหักล้างกันถูกไหมทีนี้อันนี้ก็ย้าย n มาฝั่งเดียวกันย้ายตัวเลขที่ไม่มี n ไปฝั่งเดียวกัน เราก็จะได้ลบ10ลบ4กับลบ9ได้ลบ 13n บวก6อันนี้รวมก่อนก็ได้ได้ 7n บวก2ย้ายมาค่ะได้ 20n ย้ายมาฝั่งนี้ ได้ ไม่ใช่8ได้ 4n ดังนั้น n เดียวก็ได้4ส่วน20 n เดียวก็ได้1ส่วน5เสร็จแล้ว1ส่วน5นะคะ ต่อไป ข้อ14ถ้าดึง a ออกมา อันนี้เดี๋ยวลองดึงตัวร่วมดูก่อนอันนี้ดึง a ออกมาได้ a บวก3a บวก6สิ อันนี้ดึง2ออกมา ได้เป็น a บวก6อ๋อโอเค ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ย แม่ลองดึงตัวร่วมแล้วแม่พบว่าแม่ควรจะย้าย เขาไปฝั่งเดียวกันก็คือ1ส่วน 2a เนี่ยเท่ากับ2ลบ a ส่วนด้วยตรงนี้แม่ดึง2ออกมาได้ a บวก6แล้วก็จากลบ9ส่วน a กำลัง2บวก6เป็นบวกค่ะ9ส่วนด้วย อันนี้แม่ดึง a ออกมาแล้วได้ a บวก6เนี่ยทำไมแม่ถึงย้ายเขามาฝั่งเดียวกันเพราะว่า นี่ มันเหมือนกันถ้าแม่จะรวมเศษส่วนพหุนาม นะคะมันก็จะได้เป็น 2a คูณกับ a บวก6ดังนั้น ก้อนแรกแม่ต้องคูณ a ทั้งเศษและส่วน ก้อน2แม่จะต้องคูณ2ทั้งเศษและส่วนเนี่ยตัวส่วนมันจะโอเค ทีนี้ ต่อไป คูณกันแล้ว a คูณ2ได้ 2a a คูณลบ a ได้ลบ a กำลัง2 9 2ได้18ค่ะ ตรงนี้ได้1ส่วนด้วย 2a ทีนี้ แม่ย้าย 2a จากหารไปเป็นคูณแม่ได้ว่า1เท่ากับ อันนี้เขียนใหม่นะลบ a กำลัง2บวกด้วย 2a บวก18คูณกับ 2a ที่ย้ายไป ส่วนด้วย 2a คูณกับ a บวก6ก็เลยจะสามารถตัดทอนกันได้เพราะเป็นการคูณ เสร็จแล้วแม่ก็ย้าย a บวก6ไปฝั่งนั้น แม่ก็จะได้ว่า a บวก6เท่ากับลบ a กำลัง2บวก 2a บวก18แม่ขอมาต่อฝั่งนี้นะคะ ทีนี้ตรงนี้มีกำลังสองเราจะต้อง แยก2วงเล็บ ดังนั้นแม่ย้ายทุกอย่างจากขวามือไปซ้ายมือให้หมดเลยค่ะได้ a กำลังสอง บวก 2a บวก18บวก a บวก6เท่ากับ0ได้ a กำลังสองบวกด้วย 3a บวกด้วย24เท่ากับ0ดังนั้นแยก2วงเล็บค่ะ เราก็จะได้ว่า ได้ a กับ a ทีนี้อันนี้นะคะก็จะเป็น8 24ได้อะไรบ้าง อ๋อ แม่ย้ายแล้วแม่ลืมเปลี่ยนเครื่องหมายนะลูก อันนี้นะคะ ย้ายมาเนี่ย a ลบ a กำลังสองย้ายไปได้ a กำลังสองถูก บวก 2a ย้ายไปเป็นลบ 2a นี่ลืมดูเลยเกือบแล้ว บวก 18 ย้ายไปเป็นลบ 18 นี่ค่ะ แสดงว่าตรงนี้ได้ลบ a แล้วก็ลบด้วย 12 ก็ได้ 3 4 12 เครื่องหมายเป็นลบ4บวก3ลบ4บวก3ได้บวก1เนาะเอ้ยลบ1เนาะ หลังคูณหลังได้ลบ12โอเค ดังนั้นเวลาแม่ตอบว่าอะไรลูก a แม่เป็นอะไรคะ a เท่ากับอะไร
-3ค่ะ
ลบ3กับอะไรคะ
กับ4
กับ4โอเค ก็ถอดค่าออกมาเนี่ยตัวเลขเหมือนเดิมแต่ว่าเครื่องหมายเปลี่ยน นะคะ เรียบร้อยแล้ว ต่อไป ข้อ16นะคะ16เนี่ย ก็ ทำไม่ต้องย้ายฝั่งก็ได้ทำอย่างนี้ก็ได้ ก็จะได้1 1เนี่ยคือ1ส่วน1บวกกับ12ส่วนด้วย y บวก1เท่ากับ12ส่วน y ทีนี้อันนี้เนี่ยเราจะต้องทำเป็นส่วน1แล้วก็คูณ y บวก1ทั้งเศษและส่วน เนี่ยค่ะ ก็จะได้ y บวก1บวก12ส่วนด้วย y บวก1เท่ากับ12ส่วน y ก็ได้ y บวก13ส่วนด้วย y บวก1เท่ากับ12ส่วน y พอเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะดำเนินการคูณไขว้ ได้เลย นี่คูณไขว้ได้เลยลูก หนูก็จะได้เป็น y บวก13คูณ y เท่ากับ12คูณ y บวก1เนี่ยค่ะ กระจายเข้าไปได้ y กำลังสองบวก 13y อันนี้ได้ 12y บวก12ดังนั้นอันนี้นะคะมีกำลังสองหนูจะต้องแยก2วงเล็บโดยการย้ายทุกอย่างให้ไปอยู่ฝั่งเดียวกัน ได้ y กำลังสองบวก 13y ลบ 12y แล้วก็ลบ12เท่ากับ0เท่ากับ0จากนั้นได้ y กำลังสองรวมกันลบ y ค่ะลบ12เท่ากับ0เหมือนอันเมื่อกี้เลย ได้ y กับ y ใช่ไหม
ไม่ บวก y หรือเปล่า
อะไรคะอ๋อบวก y อ่ะทีนี้3 4นี่ใส่เครื่องหมายยังไงลูก
-3บวก4ค่ะ
ลบ3บวก4ดังนั้นก็ตอบ y แม่เป็นอะไรบ้างคะ
3กับ-4 ค่ะ
5 -4
โอเค3กับลบ4เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ ต่อไป ข้อ18ข้อสุดท้ายอันเนี้ยถ้าเราลองสังเกตดูดีๆเนี่ย เราจะเห็นว่า ตัวนี้นะคะเราสามารถที่จะทำเป็น ผลต่างกำลังสองได้โดยการดึงลบ1ออกมาก่อน มันจะกลายเป็น x กำลังสองลบ1เนี่ยเราแยกผลต่างกำลังสองได้ ดังนั้นแม่ก็เลยคิดว่าแม่จะเอา สองตัวเนี้ยมาไว้ฝั่งเดียวกันเพราะว่าตัวส่วน x ลบ1คูณ x บวก1ได้ x กำลังสองลบ1อันนี้แม่ก็เลยจะได้ว่า x ส่วนด้วย x ลบ1ลบกับ8ส่วนด้วย x บวก1ย้าย8ส่วน x ลบ1มาเป็นลบ8ส่วน x ลบ1เท่ากับจากลบก็เป็นบวก2ส่วนอันนี้แม่ดึงลบออกเนาะ x กำลังสอง ลบ1นี่ ตัวฝั่งนี้อยากให้บวกลบกันได้ก็คูณด้วย x บวก1ทั้งเศษและส่วน อันนี้ก็คูณด้วย x ลบ1ทั้งเศษและส่วน นี่ ดังนั้นหนูได้เป็นคูณกระจายเข้าไปค่ะ x กำลังสองบวก x เอาลบ8คูณเข้าลบ 8x บวก8ส่วน x ลบ1คูณ x บวก1อันนี้ได้ลบ1คูณด้วยตัวเนี้ย x ลบ1คูณ x บวก1เพราะว่า x กำลังสองลบ1จะแยกได้นี้ปรากฏว่าอันนี้ตัดได้เลยเพราะอะไรพอหนูย้ายข้างมาจากหารเป็นคูณมันก็ตัดกันได้อยู่ดี ตรงนี้รวมกันได้เป็น x กำลังสอง ลบ 7x บวก8 2หารลบ1ได้อะไรลูก2ส่วนลบ1เนี่ยมันเหลือ2ส่วนลบ1ฝั่งเนี้ย ได้อะไรคะ
-2เหรอคะ
ได้ลบ2หนูก็ย้ายข้างมาลูกได้ x กำลังสองลบ 7x บวก10เท่ากับ0แยกตัวประกอบได้อะไรคะ ได้เลยลูก
-5กับ-2ค่ะ
-5กับ-2โอเค5 2เป็น10เนาะดังนั้นตอบแล้ว x ของแม่เป็นอะไรลูก
5กับ2ค่ะ
5กับ2
5กับ2เสร็จแล้วค่ะเรียบร้อย ทั้งหมดกี่ข้อไม่รู้6ข้อมั้ง ทีนี้ ที่เราจะสอบวันพุธ ก็จะประมาณแนวนี้ ก็จะประมาณแนวนี้ก็ขอให้เราเนี่ยตั้งใจทำละกันเพราะว่า จริงๆรู้สึกว่ามันจะ20มัน15หรือ20ข้อไม่รู้เดี๋ยวแม่ไปดูแต่ว่าแม่น่าจะออก10แม่น่าจะออก10ข้อแต่บางข้ออาจจะมีคะแนนที่แบบ2คะแนนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะดูอีกทีหนึ่ง เนาะ โอเคเดี๋ยวเช็คชื่อก่อน
6